สวัสดีครับหำตรง Channel นะครับผมมื้อนี้ อยู่ที่ส.สยามฟาร์มคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับอยู่บ้านสว่าง ตำบลห้วยเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับเบอร์โทร 0885374557 ได้พี่น้องเด้อ ควายตัวนี้นะครับ ผู้ใดเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ใส่ใหญ่ๆแม่บอกแม่พันธุ์ใส่ใหญ่สูง144ได้อพี่น้องเด้อมีบวกลบนิดหน่อยนะครับสถานะตอนนี้ท้อง9 เดือนกว่านะครับกับเจ้าไม้เด้อพี่น้องเด้อกับเจ้าไม้นะครับย้ำนะครับกับเจ้าไม้เพราะว่าควายตัวนี้ ออกมาจากฟาร์มเดียวกันกับเจ้าไม้นะครับขอแจ้งแค่นี้นะครับว่าอยากพาดพิงเพิ่นหลายนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อยู่ไก่ก็เฮาหลาย <laughs> นะครับแต่ว่าออกมาจากคอกเจ้าไม้นะครับการันตีได้ตรวจสอบได้ชัดเจนนะครับ ลูกตัวที่3ในท้องนะพี่น้องเด้อลูกตัวที่3ในท้อง ท้อง9 เดือนจะ10 เดือนนะครับ9 เดือนกว่า ท้องเจ้าไม้นะพี่น้องเด้อ เอาย่าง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 ชมครับ ลำโตลำคิงลึกหนานะครับลึกหนานะครับ เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นี่สบายเลยนะครับเอาไปไม่ต้องคิดหยัง เพราะว่าเพิ่นท้องแล้วนะครับ อัตลักษณ์ควายไทยก็มีลางๆนะครับมีชัดเจนอยู่ กำไร ขาครบซี่ขางนะพี่น้องเด้อกำไรขาครบซี่ขางเบื้องหางหางเลยขอเกือบลากดินนะครับ เป็นตัวใหญ่ตัวบู้ตัวหนาเด้อครับเด้อนี่แหละเขาเอิ้นควายสายเพชรอุดรควายดุงโง่ เขาเอิ้นผู้เฒ่าว่านี่ครับ วงเขาเปิดสวยนะพี่น้องวงเขาเปิดสวยงามครับ นาไล เนี่ย มองเอิกบักพร้าวนี่เป็นควายที่เอิกบักพร้าวใหญ่นะครับไหล่กว้าง เอิกใหญ่ไหล่กว้างเขาเจ้าว่านะครับเบื้องหัวเพิ่น ปากใหญ่กินเก่งนะพี่น้องเด้อ เอายางโชว์โตจับทางามๆกันนะ นี่นะครับ แต่ว่ามียังสิเว้าหลายเลยพี่น้องเพราะ มันก็ขายตัวของมันอยู่แล้วเนาะควายเนาะควายทุกตัวมีเจ้าของหมดคือว่านะครับผมนี่ เป็นควายที่ใหญ่ที่หนาใช่แล้วกันเนาะ ผมมีตำหนิประกันท้องให้นะครับท้อง9 เดือนกว่านะครับเด้อ สูง144 143เลยพี่น้องเบื้องคออุ้ยพี่น้องเลย คอใหญ่คอหนา ลำโตลึกยาว บ่ควรพลาดนะครับราคานะครับ ผมเปิดไว้150,000นะพี่น้องเด้อ150,000เป็นราคาเปิดได้พี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดราคานี่สามารถต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้โทรมาสอบถามต่อรองได้เลยพี่น้องเด้อ อยู่บ้านสว่างตำบลเพชรเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับมีคลิปอันตราซาวด์ให้ได้ลืมมีคลิปอันตราซาวด์ให้นะครับบ้านสว่างตำบลเพชรเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อมีคอกมีหลักชัดเจนได้พี่น้องเด้อมีคอกมีหลักชัดเจนนะเบื้องหน้าคอกหน้าหลักได้นะครับ นี่ ส่วนผู้ใดถ้า อยากได้ก็โทรมา คุยกันโทรมาคุยราคากันปิดกันเลยก็ได้ก็ส่งให้ฮอตคอกครับก็มีมัดจำปลายทางนิดน้อยนะครับผม เบอร์โทร 0885374557ได้พี่น้องเด้อเอาสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหมากกระดิ่ง เป็นกำลังใจผมทำคลิป ดีๆให้พี่น้อง นำเสนอให้พี่น้องเกษตรกรนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม